ณบัดนี้ครับยกที่หนึ่งมวดดาราคนไหนข้อแรกดาราคนไหนวันนี้ไม่มาขอตอบปันปันพิษยอมก็ได้ฉเฉลยเจมจิลาหยุดจากดาราคนไหนบอกเลิกแฟนวุ้นเส้นพิษอ<ำ>้ําพิษแล้วใครอะ่ะฉะเฉลยปู่ปบยา ไปเล่นตรงโน้นไปขอ้อที่สามนะดาราคนไหนมึนๆกับกลิ่นปากโอ้ยากอะตอบสิจะ้ะยอมก็ไดั่เลยมาริโอเมาเร่ <c oughs> ดาราคนไหนร้องไห้แน่นอนแต้วนาคี <c oughs> อ้อนุ่นพิสวสัสดูละครเยอะนะเราอะอืมดูทุกตอนเออผมว่าแต้วเล่นดีนะนุ่นก็ดีนะไม่อยากให้จบเลยนะ กลับมาครับซอรี่นะฉนเฉลยเลยครับฉเฉลยไม่ดาวิกาโฮแน่โอเคเย่ยกที่สองหมวดนักร้องคนไหนนักร้องคนไหนรอดจากน้ำท่วมก็รอดหมดนั่นแหละฮิต <Hit. S 2> อ่ะฉเฉลยดิฉเฉลยนัดมีเรือโอ้ <laughs> นักร้องคนไหนเป็นเจ้าของโรงเรียนครูอ้วนฮิตจียอน อิษอะยอมฉเฉลยโจ๊กสคูว้าว <Wow. S 1> นักร้องคนไหนห้ามเดินชนคนนี้แน่นอนอุ้มลักนาพิษแล้วใครละท่านฉเฉลยตะกะแตนชนละดาก็แล้วแต่นักร้องคนไหนไม่ทำงานวันจันท์ยากอ่ะยอมมะอะยอมฉเฉลยประยุทธ์จันทรโทลาแบบนี้ก็ได้หรอ จบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลมุกข,ของคู่แรกชอบมุกข,ของใครกดโบดได้เลยครับถ้าชอบมิสเตอร์ทรมมกดหาแต่ถ้าชอบลุงตู่กดว้าวเชิญโบดได้เลยครับ <laughs> แชร์วนไปว้าว wow.